มาต่อกันที่ Green Report กันบ้างค่ะ วันนี้เราจะลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องของการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ในโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบ โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
การเก็บกักน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรมชลประทานมีพื้นที่ขุดลอกขนาดหนึ่งร้อยไร่เพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำได้หนึ่งล้านสามแสนลูกบาศก์เมตร
พื้นที่ตรงจุดนี้ เมื่อเวลาเราเก็บกักน้ำเต็มก็จะมีน้ำนะครับเกษตรกรก็สามารถใช้น้ำได้นะครับช่วงปลายปลาย ปลายฤดูฝนพอไปถึงช่วงฤดูแล้ง เรามีการส่งน้ำนะครับโดยการระบายน้ำของเขื่อนป่าสักเนี่ยจะทำให้น้ำที่เราเคยเก็บกักไว้ บริเวณนี้ ก็จะแห้ง พอ แห้งลงอย่างวันนี้ ก็คือไม่มีไม่มีน้ำเกษตรกรที่เขาอยู่หรือประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวพื้นที่ตำบลโคกสลุงหมู่สองหมู่หมู่สามหมู่ห้าอะไรเนี่ยก็จะ ขาดแคลนน้ำ
การขุดลอกจึงเป็นเสมือนเครื่องมือกักเก็บน้ำให้ชาวบ้านได้กินได้ใช้และน้ำทำการเกษตรตลอดปีเพิ่มพื้นที่ปลูกข้าวอีกกว่าสามร้อยไร่ให้แก่ชาวบ้านหกร้อยครัวเรือนในพื้นที่หมู่ที่สองหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่เมื่อขุดลอกแล้วจะนำดินมาถมขนานกับทางรถไฟลอยฟ้าให้สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ได้หากมีการส่งน้ำลดปัญหาน้ำแห้งไหลไปรวมกันยังตัวเขื่อนแก้ไขปัญหาช่วงหน้าแล้งและฝนทิ้งช่วงได้
แหล่งน้ำที่เราทำไว้อันเนี้ยก็จะมี แหล่งมีน้ำอีกประมาณหนึ่งล้านสามแสนลูกบาศก์เมตรนะครับอยู่ในบริเวณที่เราเห็นแห้งๆเนี้ยก็จะจะมีน้ำค้างอยู่ ทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้ใช้น้ำก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำคือน้ำไม่ไม่ไปกองกันอยู่ด้านไกลๆ
แผนจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้เพื่อให้ทันต่อการใช้น้ำในแล้งถัดไปขณะที่ชาวบ้านกลุ่มผู้ใช้น้ำบอกว่าเมื่อถึงช่วงแล้งก็เจอกับปัญหาน้ำไม่เพียงพอเช่นกันมีช่วงเวลาใช้น้ำทำนาสั้นอยากให้มีแหล่งน้ำสำรองกักเก็บรอบๆเขื่อน
ช่วงแล้งก็ดูนะคะเนี่ยจะแล้งลงไปเลย แต่ช่วงฝนน่าจะปริ่มเลยนะคะเนี่ยกระทบหาด ต่อไปนี้ถ้าเขื่อนน้อยตรงนี้เกิด เราก็จะชวนเกษตรกรนะจับกลุ่ม ปลูกผักปลอดสารพิษ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
มีรายงานแบบนี้นะคะบอกว่าเฟสต่อๆไปจะมีแผนเรื่องของการขยายการกักเก็บน้ำให้เต็มพื้นที่เพราะว่าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีรถไฟลอยน้ำเราจะได้เห็นรถไฟลอยน้ำตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่ช่วงหน้าน้ำเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ